สวัสดีครับ เอ ฟ ซี พี่พจน์ยโสทุกคนนะครับวันนี้เราจะมาบุกส่งชุด หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย กันนะครับที่ ภาคตะวันออกนะครับชลบุรีนะครับเราก็จันทบุรีนะครับยาวๆกันเลยนะครับยังไงฝากกดติดตามช่องพี่พจน์ยโสด้วยนะครับ กับผมตองไข่สะเทือนนะครับเดี๋ยวเจอกันหน้าบ้านเลย เราจะวิ่งส่งกันตลอดนะครับลูกค้า สวัสดีครับ เอ ฟ ซี ทุกคนนะครับผมตองไข่สะเทือนนะครับมาอยู่กับพี่พจน์ยโสวันนี้เราอยู่ที่ ลพบุรีนะครับผมอยู่เส้น ชัยบาดาลนะครับร้านพุงกลางนะครับยังไงฝากด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับชุดนี้นะครับจะดังกระหึ่มหลังคาแค่ไหนโอเคนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปฟังกันสวัสดีนะครับ เอ ฟ ซี พี่พจน์ทุกคนนะครับเราติดตั้งกันเสร็จนะครับที่จังหวัดลพบุรีนะครับเข้าไปดูนะครับว่าตัวนี้นะครับ เสียงจะดังเป็นยังไงนะครับตัวนี้อยู่ที่สองเจ็ดเก้าศูนย์ศูนย์นะครับผมเดี๋ยวลองเสียงดูนะครับ
ไม่มีเลยพอ ลูกมันคนจนขาดความจริงใจความหมายไม่พอ นับวันยิ่งจนแค่นอนขอพรหลวงพ่อช่วยที บ่เห็นดอกบ่เป็นหยัง อำเภอภาชี อยุธยามุ่งมาด้วยใจ พระอาจารย์แก้วหลวงพ่อมาดี สานต่อกันเต็มที่ อยู่ก็ร่มเย็น ก็งามตามหา เจดีย์ เป็นศูนย์รวม
เบสกลางแหลมผมเปิดยังไม่ถึงครึ่งนะครับตัวนี้ power พี่เขาสั่งเผื่อสี่คูณสี่ในอนาคตที่ไม่เลือกสิบห้านะครับเลือกสิบแปดไว้เลยนะครับดังกว่านี้อีกหนึ่งเท่าตัวนะครับผม <laughs> โอเคนะครับตัวนี้โปรโมชั่นนะครับมันหมดไปตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วนะครับพี่เขาเข้าไปดูใน YouTube เรานะครับตัวนี้โปรโมชั่น อยู่ที่ สองหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย นะครับของปีนี้มันขึ้นมาเยอะเลยครับน้ำมันน้ำมันก็ขึ้นนะแต่อันนี้โปรแค่สองเจ็ดเก้าศูนย์ศูนย์นะครับได้ทั้งหมด power สองตัวนะครับดันสี่คูณสี่ได้เลยในอนาคตผมให้มิกเซอร์ไม่ไม่นะครับผมไม่สายนะพี่นะอ่าแล้วก็ pre cross แล้วก็เสียงกลางแล้วก็เบสนะครับแถม rack ให้เลยนะครับตัวนี้เดี๋ยวลองฟังนะครับ
วัดตะโกแผ่บุญบันดาล
ตัวนี้ผมปิดเสียงกลางนะครับ คือนี่คือเสียงเบส ฟังเสียงนะครับหลังคานะครับผมเร่งแค่ครึ่งเดียวนะครับถ้าออกไปกลางแจ้งเนี่ยค่อยว่ากันนะครับผม
บาปที่เคยทำเจ็บที่เคยโดนที่พ้นความสวยฐานะที่ยัง
โอเคนะครับเดี๋ยวสัมภาษณ์พี่นิดนึงนะติดตามผมมานานนะครับพี่
ก็ พอสมควรอยู่
<laughs> พอสมควรนะ
หลายเดือน
แล้วก็มาเจอกันวันนี้ถูกใจไหมครับพี่
ถูกใจครับ
โอเคเลยครับผมยังไงก็ฝากร้านหน่อยนะพี่ร้านชื่อร้านอะไรนะครับอยู่ติดสายเอเชีย
ครับ เอ่อร้านครัวพุงกลางครับ
ครัวพุงกลางเนาะโอเค
ครับร้านอาหารตามสั่ง
ครับผมถ้ายังไงก็แวะเข้ามาฟังเสียงได้นะครับมาติดต่อมีงงมีงานอะไรก็ให้พี่เขาจัดการให้โอเคนะครับขอบคุณครับ
ครับ
ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ช่องเราด้วยนะครับยังไงลูกค้าเข้ามานะครับ อ๋อลืมบอกไปนะครับสิบแปดตัวนี้โครงหล่อนะครับผมโครงหล่อ หนึ่งพันสองร้อย วัตต์นะครับเบสนะครับมันถึงออกมาแน่นตึ๊บแบบนี้เลยนะครับผม ติดตั้งกันเสร็จนะครับที่ชลบุรีนะครับผมสั่งมาเป็นชุดที่สองแล้วนะครับอ่าน้องชายสั่งอันนี้พี่ชายสั่งปีนี้ได้ power ตัวใหม่นะครับปีตัวใหม่แล้วดอกรุ่นใหม่หมดเลยนะครับกับตู้นะครับตู้จะเป็นสูตรรถแห่นะครับนี้จะเป็น บี วี โอเคนะเป็นสเปคคอนหมดนะครับยี่ห้อเราจะอยู่ด้านหลังหมดเลยนะครับเผื่อท่านใดซื้อต่อนะครับแล้วก็เอาไปตีแบรนด์ของตัวเองได้เลยนะครับติดด้านหน้าเนาะโอเคยังไงก็ ชุดนี้นะครับ หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย นะครับค่าส่งใกล้ไกลเดี๋ยวเรามาคุยกันนะครับโอเคเบสสิบห้ากลางสิบสองตัวนี้ขายดีมากๆเดี๋ยวอัดยาวๆนะครับลงคงหลังคามีลั่นนะครับตัวนี้ โอเคนะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ช่องพี่พจน์ด้วยนะครับขอบคุณครับเดี๋ยวสัมภาษณ์นิดนึงนะครับกับแฟนนะครับวันนี้แฟนมาเป็นคนจ่ายตังค์นะครับเสียงถูกใจนะครับ โอเคขอบคุณครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนทุกคนนะครับขอบคุณนะครับลูกค้าทางภาคตะวันออกนะครับวันนี้เราจบคลิปทางภาคตะวันออกนะครับ ยังไงก็โทรเข้ามานะครับศูนย์
ปั้นข้าวเหนียว
เก้า สาม หนึ่ง หนึ่ง เจ็ดแปดหกแปด
แม่กิน
สี่ นะครับจะถ่ายบรรยากาศสวยๆมาฝาก
กับหมกหัว
พี่น้อง เอฟ ซี
สั่นจากบัว
ตอกไข่สะเทือนกับพี่พจน์ยโสนะครับตลอด
ฝากห้อง ดงบักอ
ยังไงฝากกดติดตามช่องพี่พจน์ด้วยนะครับวันนี้น่าจะอากาศ
ี มีขัวจีโน
ฝนฟ้าข้างหน้าน่าจะมืดครึ้มเลยนะครับ
จำเจ้าบองกินแสบดี
อยู่ที่ไหนก็โทรเข้ามานะครับเราส่งถึงหน้าบ้านนะครับเก็บเงินปลายทางนะครับ
อันขัวกุดจีห่อไว้
กับช่องผมขอบคุณมากครับ
เอาไปโรงเรียน ปั้นข้าวเหนียว แม่กิน กับสิ้นหลอด ยำกรอดกรอดเฝ้ายำไปหำเฮียน นี่สวยแล้วคู่สิทา ผ่าฟ้าวเปลี่ยน ชุดนุ่งเฮียนกะโตเก่า ย้อนเฮาจน ถึงลำบากสำใด ใจยังสู้ ย้อนเฮาอยู่กลางป่าพนาสน เฮ็ดเวียกไปน้ำเฮียนไปน้ำย้อนเฮาจน เกิดเป็นคนทนสู้กันต่อไป ปั้นข้าวเหนียวแม่ให้กินกับปิ้งปลาแห้งหอดยามแลงป้อนน้องยามห้องให้